โอ้ยพี่น้องเอ้ย มารับจ้าง ดำนาน้ำเพิ่นเด้อครับมือละ 3,000
ได้ละพี่น้อง
เออนั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
ปาด
อันบ้านหลวงพอนะ เออ
เห็นตัวจริงเราเศร้าเบิ่งคลิปซ้ำสารวัตรนี่
<laughs>
นั่น
เอ้ยเนาะ
เป็นซ้ำตัว
จงมาให้ดำน้ำไม่เด้อ
เนี่ยเบิ่งคลิปกับจมไปที่วัดบักปอบก็เป็นตาสั่งแต่ว่าที่
เออ เออเราก็เว้าเป็นพอนะ ตะจีเราเว้าบ่เป็นดอก พอดี เอานั่นตัดดิน พี่น้องครับ นี่ เพิ่นตกกาไว้ตะเวนเพิ่นโอ้ยมันตะเวนมันเพิ่นตกกาไว้ตั้งแต่หัวปี เพิ่นเลยได้เปรียบหมู่ว่าที่นี่น้ำมาได้ดำเลย นะครับ ผู้ลางคนก็ผายเอาวันสิแรงมันบ่แรงหรอกพอดีดำเลยน้ำ เออ ใกล้มื้อนี้ก็แล้วตัวนี้แหม พอแล้วมือเดียว กล้าพอแล้วบอกคือได้ปล่อยควายกินมาที่นี่ พอแล้ว บ่ เออ เออ บ่มีแมงดาบ่เนาะในป่ากาเนาะ มื้อคืนเห็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไต่แมงดาอยู่ฟังพุ่นจังให้นั่น ได้บ่ ครับพี่น้อง มาเด้อครับมาดำนา น้ำกัน หน้าลุมก็ต้องดำไว้ตั้งแต่หัวปีนี่แหละ เพราะว่าเขามันงามมันต้นสูงต้นใหญ่ ขุดจีครับพี่น้องแนวแซบนะครับขุดจีป๊าด ไปไต่มาบ่แขก
จ้า
ไปไต่มาพี่น้องครับมื้อนี้ยายแขก แดกตับ เอาผัวมาขายครับพี่น้อง
โอ้ผัวหลายปานนี้ก็สิเอาไปไว้หม่อง
มันบ่แม่นอ้ายกำลังว่าบักเก๋หนามันคือขุดจีนะ หน้ามันคือกุจี เอามันคือว่าสิเขามาเล่นน้ำไว้มันคือมา
เดี๋ยวเราก็มาเราคุยกับสาวอยู่
เดี๋ยว เอามันมากสาวว่ะ เอาแม่มันตายเนี่ยนะ
ว่าสิขาเราตายอยู่
เออขามันตายรวด อันนี้กุจีไอ้เขาเอิ้นกุจีเบ้าอันนี้มันกุจีหวายบ่ฮึแม่นบ่
แม่นแม่นจ้ะ
นี่หวาย พี่น้องครับเพิ่นไปไต่เอาไอ้แขกเพิ่นไปไต่เอา โอ้มันเบ้าผู้สาวอยู่
เราผู้สาวอยู่เดี๋ยวก็มา
มันบ่ทันได้เช้าเจ้าสู้ไหวถามเนี่ย
บ่โอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดสิเศร้าเจ้าสู้
ว่า โอ
ไป้ใส่แขวเฮาได้บ่นี่
<laughs>
ย่านพาไปใส่แขวอยู่
เรียนไปมาใส่เขียวเอาคือสิเป็นหยังคือสิใส่เขียว
เอามันไข่กัดหัวนมบ่ได้
<laughs>
อันนี้มันกัดได้เนาะอันมันบ่มีแขว
สรุปแล้วมื้อนี้พี่น้องครับยายแขกเพิ่นเอาผัวมาขายครับ นี่โอ้จะเป็นหนาคือบักฮานน่ะซะ หนาคือบักแอดดี้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเดี๋ยวไอ้เอาตังค์ให้
จ้ะแต่ไว้
เอาน้ำใส่ไปให้ไอ้นะ พกกระเป๋าใหญ่เถอะเนาะ
โอ้ยแต่กระเป๋า
มีผัวคนดังนี่ลำบากนะแขกเนาะลำบากใจ
โอ้เอาใจยาก
เอาใจยาก เอาใจยากครับ
ยามนอนก็ได้เนียงเอาเด้
เอาคือวางสั้น
มันบ่ตื่น
<laughs> โอ้ย วันนั้นพระเจ้าสู้เสย
เออ
โอ้ยเนาะ
ต้องพึ่ง
ไอ้บอกมันอยู่ว่าบักแอดดี้บัก เก๋มึงอย่าเจ้าสู้มึงเจ้าสู้มึงเบิ่งหน้าแน่มึงเบิ่งหน้ากับของแน่ก่อนมึงสิเจ้าสู้นี่ ไอ้ถามแน่อันบัดที่นี่เป็นหยังกันนั่นลางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือได้ไปมักกันกับไอ้บักไอ้แอดดี้นี่
โอ้ยเราก็อยู่กับไอ้ยันนี่ล่ะตะกี้
เอ อเป็นไงบัดที่นี่
ว่าสิจีบแล้วเล่นๆนั่นล่ะเจ้าของก็เมาเหล้าคือกัน
เออ เมาเรา
เมาเหล้าขาว
เออ บัดที่
ตาลายนะนึกว่าแล้วเหรอ
อยากบัดที่นี่เมาเหล้าตาลายถึงว่ารอบัดเอาไปเอามา
เออ ห่างเลยนึกว่าผีตัวใด
<laughs> นึกว่ามีตัวไหนบัดสร้างเมาจังหูบ่
แม่น
สร้างเมาจังหู มันอาจสิไอ้ว่ามันอาจสิซ่อนรูปก็ได้ยามแรงลองถอดบอกมันถอด
อ๋อถอด
รูปออกมึงเด้อถอดงอถอดหยังออกมึง
สิเป็นจังไดล่ะบัดนี้ถอดออก
เอาหามันรอไหม <laughs> พี่น้องครับเมาพอกันนึกว่ารอพอนะโอ้ เอาเนื้อคู่กันแล้วอีหล่ะเนื้อคู่กันแล้วมันมาแก้วกันดอก เพิ่นว่ามันอยู่ไกลไปไดกับพ่อกันอันบุพเพสันนิวาสประหลาดนักไม่เคยรักก็มารักไม่ผลักไสไม่เคยเห็นก็มาเห็นเหมือนเป็นใจถึงอยู่ไกลแสนไกลก็พบกัน พี่น้องครับนี่คือคู่ชีวิตจริงของแอดดี้ผีของกอยมื้อนี้เอา
กุจี
กุจีมาฝากอ้ายฝากไส้นะครับ ครัวมันวะค
ขวาจ้ะ
รัวครับพี่น้องครับอย่าไปแกงใส่น้องไปสมเด้อน้องไปสมมือดอก แต่ว่ามันบ่แซ่บท้องครัว โอเคโอเคไปแล้วเวลาบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย โอ้เอาแม่มันตายอยู่เด้อแขก หามันเบาฝามึงใส่กกหูหน่อยไอ้สิสนับสนุนหน่อยอันย่างไปนี่
เจ้าใบเตยใส่เด้อ
เนี่ย
ใบเตย
บ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่ไอ้ขวแบบบ้านไอ้เลยทางร้อยเอ็ดเลย